ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนพบกับต่อยแล้วนะคะ เย้ วันนี้คือไม่อยากขยับตัวเยอะเพราะว่าแบบ อืมเพิ่งตัดผมมาใหม่นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะตองจะมาบอกช่องทางการดูเกรดทั้งหมดของโรงเรียนตองนะคะ ว่ามีช่องทางไหนบ้าง ก็ไม่ได้บอกเพื่อนหรือว่าไม่ได้บอกพี่แต่นะบอกน้องรุ่นหน้าๆแล้วกันเนาะว่า ถ้าน้องอยากดูเกรดอะน้องต้องเข้าที่ช่องทางไหนได้บ้างนะคะ มาเริ่มกันจากที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ก่อนแล้วกันเนาะอย่างแรกนะคะ เว็บที่เราจะสามารถดูเกรดได้เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม เว็บนะคะ ก็คือเว็บลงทะเบียนเรียนนะคะ แล้วก็เว็บประเมินอาจารย์นะคะ แล้วก็จะเป็นอ่าเว็บดูเกรดเลยเนาะก็คือแบบเว็บที่ล็อกอินไว้เพื่อดูเกรดอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวตองจะอธิบายทีละอย่างแล้วกันเนาะสำหรับเว็บที่ส่วนใหญ่จะได้ดูแรกๆเลยนะคะ ก็คือ เว็บที่ใช้สำหรับประเมินอาจารย์นั่นเองเนาะทุกคนต้องประเมินอาจารย์นะคะ ถ้าไม่ประเมินอาจารย์เกรดก็จะไม่ออกในเว็บนี้เนาะแล้วก็จะไม่ออกในเว็บที่ดูเกรดเฉยๆด้วย จะออกแค่เว็บลงทะเบียนเรียนนะคะ ทุกคนก็เว็บประเมินอาจารย์จะเป็นเว็บนี้ค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ ส่วนเว็บที่อ่าเป็น grade report นะคะ ก็เว็บที่ใช้ดูเกรดอย่างเดียวก็เป็นเว็บนี้สองเว็บนี้นะคะจะใช้จะใช้รหัสผ่านเป็น S ตามด้วยรหัสนักศึกษานะคะ แล้วก็เป็นรหัสผ่านที่ตั้งไว้กับ ไอ ซี ไอ ที เนาะ ส่วนเว็บที่สามนะคะ เป็นเว็บที่ใช้ในการลงทะเบียนเรียนค่ะ ก็คือเว็บนี้นั่นเองสำหรับเว็บนี้นะคะ จะเป็นเว็บที่ใช้รหัสเป็นรหัสนักศึกษาตัวเอง แล้วก็รหัสผ่านเนี่ยเป็นรหัสบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ โอเคแล้วสำหรับช่องทางอื่นๆล่ะ มหาลัยของเรานะคะ มีช่องทางที่เป็นแอปพลิเคชันด้วยเนาะชื่อแอปว่า Grade Report เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี เลยนะคะ มีแค่ Android เท่านั้น ถ้าใครอยากดูก็สามารถเข้าไปดูได้ อ่าสำหรับแอปตัวเนี้ยระบบต่างๆนะคะ จะเหมือนกับเว็บที่ใช้ดูเกรดได้อย่างเดียวเลย อืม รหัสผ่านล็อกอินเหมือนกันหมดเลยนะคะ หน้าตาของตัวแอปก็คือเหมือนกันเลยเนาะ ส่วนอย่างต่อไปนะคะก็คืออีกอย่างหนึ่งที่จะมีคนไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่ก็คือทาง ไลน์ Official นั่นเองเนาะ มี ไลน์ แอด อ่าเป็นแอด Grade Report เลยค่ะสำหรับช่องทางเนี้ยจะเป็นช่องทางแทบสุดท้ายเลยเนาะที่เกรดออกนั่นเองเนาะเหมาะสำหรับอะไรเอ่ยเหมาะสำหรับเราต้องการดูเกรดแบบอยู่ดีๆ ก็อยากดูแบบช่วงที่เปิดเทอมใหม่ไปแล้วอะไรเงี้ย ก็แค่มากดไลน์ว่ามาพิมพ์ไลน์ว่าเกรดปุ๊บเกรดเราก็จะขึ้นเลยนะคะ อืม ก็วันนี้นะคะ ถ้าตองได้เกรดไม่ถึงสามคลิปก็ก็ก็จะจบเท่านี้ทุกคน แต่ถ้าตองได้เกรดมากกว่าสามนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นเกรดของตอง โดยวันนี้ตองจะมาเปิดเกรดให้ดูด้วยแบบครั้งที่แล้วเลย ที่ตองเคยทำคลิปลงไปเมื่อตอนปีหนึ่งเทอมสองเองนะคะ ส่วนปีสองเทอมหนึ่งไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเกรดก็ไม่ได้เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตองหมด passion ขี้เกียจอ่านหนังสือแล้วมันก็เลยทำให้ตองได้เกรดเท่านั้น ตองไม่อ่านก็คือไม่อ่านจริงนะคน อ่านแค่ช่วงก่อนเข้าห้องสอบไปนั่งโต๊ะติวกับเพื่อนตรงหน้าห้องสอบอะไรเงี้ย ก่อนวิชาสอบแค่นั้นเลย ไม่ได้ซุ่มอ่านใดๆนะจ๊ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาทุกคนตองขอเริ่มดูเกรดใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ คือเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่ก็แบบมีคนโทรมาพอดีฮัลโหล
เปิดปั๊มเปิดปั๊มให้หน่อยตอง
โอเค คือแบบเอียงโอเค วิชา Computer and Program ก็คือวิชาเขียนโปรแกรมนั่นเองเนาะ เออ ต้องบอกก่อนว่าวิชาภาคของที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่จะตัดเกรดเป็นอิงเกณฑ์ก็คือมีเกณฑ์ที่แน่นอนนะคะ เช่นแบบ แปดสิบ คะแนนจะได้ A เจ็ดสิบห้า คะแนนจะได้ B บวกอะไรแบบนี้เนาะ จะมีเกณฑ์ที่แน่นอน ส่วนวิชาไหนที่เป็นวิชาเช่น คณิต อ่า ฟิสิกส์ เคมี สามวิชานี้จะเป็นวิชาที่ตัดเกรดอิงกลุ่มนะคะ ก็คือเรียงลำดับคะแนนจากมากไปน้อย ใครที่ได้คะแนนเยอะก็จะได้เกรดที่มากกว่านั่นเอง โอเค ต่อไป วิชาแรกนะคะ วิชา Computer and Program ตองรู้แล้วว่าตองได้ B บวก เพราะว่าวิชาภาคอาจารย์บอกมาแล้วนะคะ ตองได้ B บวก ตองขาดไปอีก หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนน ตองก็จะได้ A ค่ะ ตองได้ เจ็ดสิบแปดจุดแปดเก้า ค่ะทุกคน เป็นอะไรที่โคตรน่าเศร้า วิชาที่สองนะคะ คือ Woodworking ก็เป็นวิชางานไม้ อันนี้เป็นวิชา shop แล้วนะคะ อันนี้เป็น shop ไม้นั่นเองเนาะ shop ไม้เทอมที่ผ่านมานะคะ ตองได้ทำเป็นโต๊ะหนึ่งตัว ได้เกรดเป็น B บวก ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว แล้วก็คลิปตัดไปนะจ๊ะ เพราะมีคนโทรมา อ่ะ อันนี้วิชาที่สามนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ถ่ายไปดูถึงแค่วิชานี้เนาะ วิชานี้ตองก็รู้แล้วอีกเช่นกันค่ะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าวิชาภาคอาจารย์บอกเกรดมาแล้วเนาะ Civil ก็คือเขียนแบบโยธา เราจะบอกว่าเขียนแบบโยธาปีนี้ได้ใช้โปรแกรม AutoCAD ด้วยนะคะ ก็คือการเขียนแบบผ่านคอมนั่นเอง ไม่ได้ใช้กระดาษแล้ว ได้เป็น A จ้า เย่ได้ A มาแล้วหนึ่งตัวนะคะทุกคน วิชาที่สามเอ้ยสี่แล้ว ก็คือวิชา shop ปูน shop ปูนตัวนี้นะคะ เกรดยังไม่ออกเพราะว่าเวลาเรียนยังไม่พอเนาะ ติดโควิดด้วยอะไรด้วยนะคะ shop ปูนเป็น shop ก่อสร้าง ที่เราได้ทำบ้านปูนกันจริงๆนะคะ เทอมนี้เป็นบ้านเป็นบ้านแบบมีคอสอรอเทปูนอะไรเงี้ย เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ แต่ก็คือยังไงจ๊ะ คือยังทำไม่เสร็จจ้า ก็เลยติดไอไว้ก่อนก็เลยขอข้ามนะ มาวิชาต่อไปเลยวิชานี้นะคะ เรียกว่าวิชาเทคโนโลยีคอนกรีต อันนี้ก็เป็นวิชาภาคอยู่เหมือนกัน วิชานี้ตองรู้แล้วว่าตองได้ A นั่นเอง ถ้าอาจารย์ไม่หลอกตองโอเคได้ A นะคะ โอเค ตองจะได้ A แค่นี้เลยทุกคน หลังจากนี้ก็จะไม่มี A อีกแล้ว เชื่อตองไหม วิชาต่อไป วิชาอะไรวะเนี่ย Sanitary System วิชาอะไรอ่ะทุกคน Sanitary System Sanitary System วิชาอะไร อ๋อ วิชาประปา วิชาระบบประปา ใช่ใช่ใช่วิชาระบบประปา ใช่ด้วยอาจารย์อภิรักษ์ วิชาระบบประปา ได้ อันนี้ที่ดีใจพิเศษเพราะอะไร เพราะว่าเรายังไม่รู้เกรดมาก่อน อาจารย์ยังไม่ได้ประกาศนะคะ ก็เลยจะมี react กับทุกคนแล้วค่ะ เย้ ได้ A ตึงตึงตึง มาต่อไปกันเลยค่ะ วิชาฟิสิกส์ ฟิสิกส์เทอมที่แล้วที่ตองไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู ตองจะบอกว่าตองตองได้ dog บวก มาดูกันว่าเทอมนี้ตองจะได้อะไร อย่า dog บวกนะ ขายหน้าเขา โอเค C C ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สำหรับตองนะคะทุกคน วิชาต่อไปคือวิชาเคมี เคมีเทอมที่แล้วตองได้ C บวกค่ะ ลุ้น C บวกเหมือนเดิมไม่ไปไหนนะคะ ยังอยู่เกรดเดิมนะคะ C บวก วิชาต่อไปอังกฤษค่ะ อังกฤษ ขอให้ได้ดีๆนะ ได้ B ครับทุกคน อยากได้ A อ่ะโหอังกฤษเอ้ยจะหวัง A อะไรวะ ทุกวันนี้กูยังอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลย มาต่อไป อันนี้วิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์แล้วครับทุกคนคณิตศาสตร์แล้วอาจารย์กิติชัยนะคะ คณิตศาสตร์มีเพื่อนบอกว่าเกรดตกกันไปทุกคนเลยขนาดคนที่ได้ top อะ top ของห้องตองอะเทอมนี้ยังอยู่แค่ C บวกไว้ที่เทอมที่แล้วได้ A คณิตอะมาดูกันว่าเทอมนี้ตองจะได้เท่าไหร่ นางได้ C บวกตองอาจจะเหลือ dog บวกก็ได้ทุกคน อย่า dog บวก C ครับ โอเค ยังได้ C ค่ะ เย้ มาต่อไปโซเชียลคือวิชาสังคมนั่นเอง สังคมนะคะ เทอมนี้เราได้เรียนสังคมหนึ่งกันแล้ว ที่นี่จะได้เรียนสังคมทั้งหมดสามเทอมนะคะ ก็คือปีสองเทอมหนึ่งเอ้ย ปีสองเทอมสองปีสามเทอมหนึ่งแล้วก็ปีสามเทอมสองเองเนาะ ไปครับ สังคมของเรา ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย B บวก โอเค เยอะได้เยอะอยู่นะ เอาจริงเทอมนี้มาดูเกรดรวมกันเลยดีกว่า สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ ทุกคนได้เห็นเกรดตองแล้ว เพราะว่าตองบอกไว้ว่าถ้าเกรดตองมากกว่าสามตองจะให้ให้ทุกคนดูนะคะ โอเค ตองได้ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ อย่าอย่าทำตัวเหมือนตองนะทุกคน คือตองไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่ เกรดตองก็เลยลดลงมาเรื่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ เทอมแรกได้ สามจุดศูนย์เจ็ด แล้วก็ลงมา สามจุดศูนย์สี่ แล้วก็ลงมา สองจุดเจ็ดแปด เทอมนี้ขึ้นมา สามจุดหนึ่งสี่ สอบอะไรเรามีเวลาเตรียมตัวที่มากกว่า แต่ก็ไม่จริงอ่ะ อยากไปสอบในห้องมากกว่า รู้สึกว่ามันสบายใจ แบบไม่ชอบถ้าแบบมีคนโกงทั้งที่เราไม่ได้โกงอ่ะ เออ อืม ก็แค่นั้นแหละ ทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตองปิดเทอมแล้วอยากให้ทำคลิปอะไรก็พิมพ์มาได้เลยจ้า ตองพร้อมทำนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า